แล่นเล่นกันเมื่อยอีกเหมือนเดิม ดี เฮ็ดไปไสเขาก็นำไปนำนะคะ พอดีพักเบรกพัก ค่ำแล้วนะ บ่แม่นเบรกพักหรอก แต่ว่าสิอันนั้นหม่องนี้จักหน่อย คราว เขาย่างนำเฮา เล่นกันนำเฮาพู้น อันส่วนหนึ่งก็ลงไปคอกแคกคอกแคกด้านล่าง <laughs> แม่เพิ่นก็สงสัยลงไปด้านหลังสวนพู้นล่ะ พากันแล่นเล่นอ้อมบ้าน แม่เพิ่นคาบการ์ตูนตุ๊กตา แล่นอ้อมบ้าน ลูกเขาก็แล่นนำ เฮาย่างไปไสเขาก็ไปนำหั้นนะ บัดนี้เมื่อย ค่ำแล้วก็สิอันนั้นแล้วบัดนี้ เสียงอ้องแอ้งอ้องแอ้งอย่างนี้ สิลงไปหยังบุ เอา เอา พุ้น ตุ๊กตาเขาคาบแล่นเล่น เขาไปคาบไปมั่วไปหมดล่ะ เขาคาบแล่นเล่นกัน เอา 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 สิคลานมอกงอกมอกแงกลงไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ตุ๊กตานี่แม่เพิ่นมักหลายเด้นี่ เอา ไปตัวหนึ่งไปพุ้น แม่เพิ่นอยู่ด้านหลังพุ้น ได้ยินเสียงไปด้านหลัง มักเด้ มักปีนคือเด็กน้อยล่ะพี่น้อง ปีนหน้าปีนหลัง ปีนนั่นปีนนี่นะ แล้วก็เนี่ย โอ้ จั่งซี้ล่ะ แม่เพิ่นย่างขึ้นมาแล้ว อันนี้โลนพี่น้อง ไปเอาไม้กวาดมากวาดนี่ มันโลน ใบไม้มันโลนหลาย ลมพระเจ้า อุ้ย จั่งซี้ล่ะ ว่าแต่ย่างไปไสนะ มาแล้ว บ่ได้หนีไปไสเลย ย่างไปเอาไม้กวาดซื่อๆ จั่งซี้ล่ะ ว่าแต่ไปไสเขาก็แล่นไปนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เขาก็แล่นนำอ้อเยาะอ้อเยาะไปจั่งซี้ล่ะ ย่างไปเอาไม้กวาดด้านนะ สิมากวาดใบไม้ ไป เฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไสนี่ เพิ่นก็แล่นนำอ้อเยาะอ้อเยาะนะ ซี้แหละ กวาดใบไม้ กวาดลงไปด้านนี้มันเป็นหยัง ไปเป็นปุ๋ยหมักคือเก่า ใบไม้ร่วงหน้านี่ เนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดงานอิหยังอยู่ไส เขาก็สิเล่นมากลัวมาอันนั้น มันแข้งมันขาเขาอยู่ เขาก็นี่แหละ นี่แหละ มื้อวานนี่ อ่อนอัวแข้งขาหลาย เหยียบตีนน้อยเพิ่นตั๊ว ฮ้องหากบ่ได้เหยียบแฮงดอกว่า ฮู้อยู่ว่าเขา เวลาเขาย่างเขาก็มานำนั่นเฮานะ มาเร็ว มาอันนั้นน่ะ ไปเล่นตรงนั้นน่ะ แม่เพิ่นบ่อยากให้ไปนั่น หน้าบ้านนะ เขาเจ้าเฮ็ดหยัง เรียนรู้ อยากรู้ อยากเห็น ไปคาบเกิบบูทมาพุ้น แล้วก็เล่นใต้อันนั้นกัน มุน มุนอับยับ จั่งซี้ล่ะ ย่างนำจั่งซี้ล่ะ เบิ่งแม่จะกวาดใบไม้ออก โลน ลมพัดแล้วมันโลนหลาย มันเล่นอยู่ใต้พุ้นจนอัน นั่น ใบไม้โลน กวาดไปแล้วมันเล่น มันก็สะสายกันคือเก่า แม่เพิ่น แม่เพิ่นแอบหวงถิ่น หวงไว้ให้โตใหญ่เข้ามาใกล้ลูกเพิ่น เรื่องของเรื่อง ใบไม้ก็กวาดไปสิก็บ่ได้นั่นเด้ ก็เป็นปุ๋ยย่อยสลาย เป็นปุ๋ยนะคะ ไอ้อันบูทนี่บ่ได้ใช้แล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นไปรื้อมาแต่ไสบูททั้ง มันไปรื้อมา ไม่ เนี่ยเพิ่นก็หวงไม่ให้หมาตัวใหญ่ๆทางพู้น เพราะว่าเจ้าของอยู่สูงกว่าเขาเดะ เขาอยู่ต่ำทางพู้นไกลๆพู้นล่ะ เพิ่นเหลียวเห็น เออ เพิ่นเหลียวเห็นเขา แล้วเพิ่นก็สิ คันเขาสิย่างเข้ามาในสวนเจ้าของ มันก็สิเอาเสียงขู่เขาไว้ หมาทางพู้น ตัวเล็ก เบิ่ง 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 สิกวาดใบไม้ออก กวาดแล้วเพิ่นก็สิไปนอนเล่นใต้นี่เด้ บัดนี้เล่นกันยาวอยู่นี่ล่ะ ช่วงเที่ยง ถ่ายอันคลิปไว้อยู่ บ่ทันได้ตัดต่อลง เสียงแย่งอันนั้นอันนี้กันเล่นแตกยาวๆ บ้องบ้างบ้องบ้างกันอยู่เพราะอันนั้นล่ะ ถ้ากวาดไว้จั่งซี้ก็คือเขาเป็นปุ๋ยย่อยสลายนะ ใบไม้ จากพื้นปูนนะ กวาดออกจากพื้นปูน ก็จะเป็นย่อยสลายเป็นปุ๋ยไป ธรรมชาติให้ต้นอันนี้ไป แต่เด็กๆก็เล่นไปเล่นใต้พุ่มนั่นดีดี กับพุ่มหนึ่งทางพุ่น มันมักเล่นเลย มันก็สิย่างปีนขึ้นปีนลงจั่งซี้ล่ะ มันก็สิย่าง มันก็สิไปคาบเอาตุ๊กตาเด้ แล้วมันสิคาบไปเด้ มันคาบเล่นอ้อมแถวนี้ล่ะพี่น้อง แล้วมันก็นั่นแหละ ย่างนะ งอบๆ อยู่นะ ใบไม้นะคะ บ่แม่นขยงขยะอิหยัง ใบไม้มันหล่น กวาดแล้วมันก็สะอาด เพราะมันเป็นพื้นปูน ต้นไม้มันหลายแล้วมันปลิว ร่วงนะคะ ร่วงลงมา หล่นลงมา มากวาดทำความสะอาดมันก็ เพราะว่าจะกวาดออกจากพื้นปูน ไอ้หมีมันบ่สอน มันนอนเล่นของมันอยู่ อ้าว <laughs> แล่นลงข้างล่างแล้วแม่เพิ่น เพิ่นพาลูกอีกส่วนหนึ่งแล่นย่องๆๆๆ ลงพุ้นแล้ว <laughs> ลงไปด้านล่าง มันสิแล่นนำแม่มันอีกส่วนหนึ่ง เริ่มสิลงไปแล้ว คันข้อยอยู่นี่มันก็บ่ค่อยไปนำดอก แต่บางทีคันแม่เพิ่นส่งเสียงสิเพิ่นก็ไปนำอยู่ เดี๋ยวนี้นั่งเบิ่งแม่เพิ่นเวิร์กอยู่ โอ๊ย เนาะ ไปแล้ว เบิ่งแม่มันไปแล้ว โอ้ เจ้านี่เล่นอยู่ใต้ แหม เจ้าตัวเล็กเนี่ยเสียงดีนะ เจ้าหมีเล่นอยู่ใต้ พากันเล่นอยู่ใต้นี่แหละ วังเที่ยง อ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กอยู่ในนี่แหละ <laughs> เสียงดี ไอ้เจ้าตัวเล็กเห่าดีดีเด้ โอ้ย เดี๋ยวรถอันนี้